คุณผู้ชมครับ เมืองทองทีวีของเรายังคงมี Behind the Scene ควันหลงของนักเตะกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราที่ไปเดินงาน Bangkok International Auto Salon 2016 ในคลิปนี้นะครับ ตามติดขุนพลกิเลนผยองของเราไปดูรถสปอร์ตรถสวยๆนะครับ ซึ่งในงานเนี่ยเราไปบูธนิสสันนะครับ ซึ่งก็มีรถ GTR รถสปอร์ตนำเข้าสวยเลยทีเดียวเป็นรถในฝันของชายหนุ่มหลายๆคนนะครับมาโชว์ในงานนี้ด้วยซึ่งชนาธิป สงกระสินและสารัชอยู่เย็นอดิศักดิ์ไกรสอนก็สนอกสนใจในเรื่องของซุปเปอร์คาร์คันนี้นะครับแหมพี่เจชนาธิป สงกระสินทำไมต้องยกมือไหว้พิตตี้ด้วยล่ะครับมารยาทดีเกินไปหรือเปล่าครับนะ <laughs> เขาอาจจะเป็นน้องเจจุงกิก็ได้นะครับ <laughs> สารัชครับมันไม่ใช่รถจะมาเปิดประตูง่ายๆนะครับรอกุญแจกดรีโมทก่อนสิครับ <laughs>
เลื่อนเบาะด้วยครับเลื่อนเบาะด้วย
หลังจากนั้นเราไปฟังความรู้สึกของชนาธิป สงกระสินกันดูสิครับว่าอยากได้รถแบบนี้ไว้ในครอบครองหรือไม่
เจโดนป่ะเจ
ไม่มีบุญอะไม่มีบุญอะไปแล้ว
ก็ไม่แน่นะครับในอนาคตใครจะไปรู้ถ้าเกิดชนาธิป สงกระสินมีสโมสรจากยุโรปหรือในเอเชียนะครับมาติดต่อขอซื้อตัวเจ้าตัวไปนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีก็อาจจะมีเงินพอที่จะซื้อซุปเปอร์คาร์แบบนี้มาไว้ในครอบครองก็เป็นไปได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ
น่าขับไหมครับเจ น่าขับแต่ไม่มีบุญหรอก ชื่นชมพอแล้ว
หลังจากนั้นนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็เดินไปในบูธรถออฟโรดนะครับเป็นรถไซส์สูงเลยทีเดียวนะครับซึ่งบรรยากาศฮาๆก็เกิดขึ้นแล้วครับ
พี่อ้นพี่อ้นขอบันไดให้เจ๊หน่อยบันไดบันไดบันได
<laughs> กวินธรรมสัจจานันท์ถึงกับหิ้วปีกชนาธิป สงกระสินขึ้นรถออฟโรดเลยล่ะครับ หลังจากนั้นปัญหาก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อเจจุงกิของเราไม่สามารถลงจากรถที่มีไซส์ขนาดสูงขนาดนี้ได้นะครับใครจะช่วยเจ้าตัวมาดูกันเลยครับ
เฮ้ย แล้วลงไง
<laughs> นี่ก็คือภาพบรรยากาศ Behind the Scene ที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝาก ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับ ดูแล้วก็อบอุ่นอบอุ่นนะครับ ที่นักเตะกิเลนผยองของเราได้ใช้กิจกรรม relax relax ร่วมกันแบบนี้นั่นเองครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกกิเลนผยองของเราไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับสกู๊ป Behind the Scene ในแต่ละสกู๊ปที่ผ่านมาครับ
เฮ้ย แล้วลงไง
เอาลงหน่อย